สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่เล่าน้ำครับผม วันนี้ได้หน่อไม้มาครับ นี่ ได้หน่อไม้มาสิมาเฮ็ดเมนู หน่อไม้ ซุปหน่อไม้ครับผม โอเคครับพี่น้อง ซุปนี่เฮาสิต้มเอาเฮาบ่ได้เผา เพราะว่าอยู่ในครัวบ่มี เตาถ่าน สิทำแบบต้มเอาครับผม บ่ได้ทำแบบเผา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปต้มก่อน
ฉันบอกไปละ จังคอยจังสีโอนให้ไม่ไล่ทีหลังบ่ยาก
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มเอาครับ
ของเงินใส่ออกมื้ออื่นนี่แม่นเจ้าค่ามื้ออื่น
มันบ่มี เตา บ่มีฟืนดังไฟสิต้มเอาครับพี่น้อง
โอ้ย2,000หลังเดียว
ได้เลย
หาหลังข่อยทีหลังข่อยของสิ้นเดือน
แล้วเลย ปกติเขาสิเผา อันนี้สิต้มเอา เดี๋ยวต้มก่อน ยังมันเป็นยัง
มันเมื่อ3-4 มื้อมันเมื่อบ่โดน
อะไร
มาขึ้นมาสวรรค์อีก ขึ้นมาสวรรค์อีก
ต้มเอาครับพี่น้อง
บ่ก็มันก็แดนแดนมันแดนก็จะไปแล้วก็ให้มันเมื่อก่อนแต่กองบัว
จะทำเมนู ซุปหน่อไม้ครับผม
บัวสิไปสวรรค์เลย
จะใส่ผักขะแยง
ของมันของบัวทีหลัง
นี่ผักขะแยง
แดนมันจะเมื่อเลยมันก็เดียว
โอเคครับ ต้มแล้วครับปิดตัว
ของบัวของมัน
สิสุกเลยครับ
เฮ้ย โอนแม่มันไม่ปล่อยมาแล้ว ว่าเข้าเซเว่นไม่ได้ เมื่อวานขโมยของเข้ามา แล้วไม่ยอมมาคืน แล้วไม่ยอมมาคืนแล้วมันก็เลยอาละวาด ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้มาถ้ามาได้ยินเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงร้อง
คือสิสุกแล้วครับโอเค สุกแล้วครับพี่น้อง พอกินได้แล้ว เดี๋ยวเราก็สิมาเคี่ยนกันเลย ครับ ก็สิใส่ อันนี้นี่
ล้างหน้าเขาหัวนอนเนี่ย
อันนี้ ไม้ แหลมๆนี่ เราก็จะมาเคี่ยวเอาเลย พี่น้องนี่ แหลมๆนี่ทิ่ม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 แล้วก็ สไลด์สไลด์สไลด์ไป ให้มันเป็นเส้นครับ เห็นไหมนะ เสร็จแล้วครับ เป็นเส้นเป็นเส้นเดี๋ยวเราก็จะไปตัดแล้วก็ไปต้ม ใส่น้ำยานางครับผมน้ำยานางก็จะไปปั่นเราจะต้มใส่ นี้ด้วยนะครับ น้ำยานางปั่นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะมากรอง ต้มมาได้บัดนี้ เดี๋ยว กรองน้ำยานางก่อน เดี๋ยว กรองน้ำยานาง โอ้ ใส่หม้อหางดีกว่า
เดี๋ยวเราเสียมัน
นี่ครับน้ำยานาง นี่เราจะไปทำซุป
ขายอะไรเป็นพันหลอด
หน่อไม้
มือนั้นนะ ขายทั้งสองอย่าง หลอดทุกวันก็ได้เป็นพันกว่าหลอด
ใส่น้ำยานางนะครับขั้นตอนนี้ เอามาใส่น้ำยานางกันได้ครับใส่น้ำยานางแล้วเราก็จะ ต้มอีกที่หนึ่ง ครับ เพื่อจะได้กินโมเมนต์ของก้อยเลย สูตรลับ ต้มเขาจะใช้ อันนี้ไปน้ำหอมดอกผักขะแยง ยามผาแรงแห้งลงมา โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอให้มัน หายจืดก่อนต้มใส่น้ำยานาง มันถึงจะจืดเร็ว พอเลย พอเลยครับ ได้ที่แล้วโอเคครับ ได้ที่แล้ว ชุบแล้วได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอมันเย็นแล้วค่อยทำกันต่อ วิธี ทำซุปหน่อไม้ครับผม มาครับพี่น้องอันนี้หน่อไม้ครับ หน่อไม้ที่เราต้มแล้วเลยครับอันนี้น้ำต้มที่เหลือครับ อันนี้ก็ผัก มันแม่นผักแป้น ทางอิสานก็เอิ้นผักแป้นนะ อยู่นี่ก็เอิ้นกุยช่าย กุยช่ายเขียว มันแม่นอันเดียวกันอยู่บ่ หอมคือบ่หอมคือผักแป้นมา ครับพี่น้อง อันนี้ก็โคก เราจะมาซุปกันได้ปะเด้ หน่อไม้นี่ครับ เทลงเลย ครับผม เดี๋ยวจะใส่ หน่อไม้เทลงเลย ข้าวคั่วแล้วแต่ใครจะใส่ก็ใส่ครับผม พริกป่น ใส่ไปนิดนึงก่อน น้ำซุป น้ำซุป ชูรสใส่ไปนิดนึงครับ เราจะใส่น้ำปลาไม่รู้ว่าจะเค็มไหมอ่ะ เค็มนี่ เทลงมา ทำต่อครับ อันนี้เราก็จะใส่ ผักแป้นครับผักแป้นหรือกุยช่ายครับผม ตำเลยมัน เสร็จแล้วครับ ซุปหน่อไม้ แล้วก็จะไปหม่ำกันได้ป่ะเนี่ย โอ้ย แล้วแหละครับ ซุปหน่อไม้ครับผม อาหารอิสานอาหารลาวครับผม แซ่บๆซุปหน่อไม้ใส่ใบ ผักแป้น ครับผมนี่มันแม่นเนี่ยบ่ผักแป้น บ่ฮู้ แต่อยู่กรุงเทพเขาจะเอิ้น กุยช่ายขาวครับผมมันเฮามาซิมกัน ซิมแบบนี้เพราะว่าทางเทิงไฟมัน หลอดไฟมันส่องตา ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ
ดูที่หอนบาท3 โมงครึ่ง
ข้าวเหนียว เบิกซิมมันก็ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวตุ้ยเบิ่งจักบาท
อีหีโพนไปใส่ ได้เงินจักบาทเนาะหอเดือนเนาะอีหานี่
โอ้ครับแซ่บครับพี่น้อง นี่ สิมีพริกทอด กินกับพริกทอด
มึงใส่กูเบิ่งเปล่ากางเกงมึงนั่งไงอีผีปอบเนี่ย การไผเมื่อการ
ใบกุยช่ายขาว เหมือนใบกุยช่ายเขียวครับผม สับพู
เสียมึงเมื่อบ่การ ฮะ เสียมึงเมื่อบ่
ห่อ นานๆที่ได้กินอาหารอิสานโอ้แซ่บ พริกทอดครับพริกทอด ทอดพริกทอด คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ